เพื่อนๆรู้จักอาหาร ยู พี เอฟ หรือเปล่าคะ หลายคนให้ความสนใจอย่างมากนะคะ แล้วก็ตั้งคำถามกับตัวเองว่า ที่เราดูแลสุขภาพร่างกาย กินวิตามินและออกกำลังกายนี่ไปเพื่ออะไรกัน อร่อยลวงตายเล่มนี้อาจบอกคุณได้ค่ะ ขนมปังฟูนุ่ม ไอศครีมหวานละมุน ซีเรียลกรุบกรอบ ข้าวกล่องจากร้านสะดวกซื้อ สารพัดความอร่อยที่หากินได้อย่างง่ายดายนั้น คุณอาจไม่รู้ตัวว่า ทุกครั้งที่หยิบมันเข้าปาก คุณกำลังตกอยู่ในกับดักอันตราย อาหารที่เต็มไปด้วยสารเคมี และน้ำตาลปริมาณมหาศาลกำลังหลอกล่อคุณให้เสพติดค่ะ จนคุณหยุดกินไม่ได้ ทั้งยังเป็นตัวการสำคัญของการเสียชีวิตก่อนวัยอันควร และการทำลายสิ่งแวดล้อมมากที่สุดอีกด้วย หนังสือเล่มนี้นะคะ จะพาคุณไปไขปริศนาเบื้องหลังความน่าอร่อยของอาหารแปรรูปสูง Ultra Processed หรือว่า ยู พี เอฟ นั่นเอง ที่คุณพบเห็นอยู่มากมายในชีวิตประจำวัน มันผ่านอะไรมาบ้าง ทำไมเราถึงอยากกินและหยุดกินมันไม่ได้ และทำอย่างไรไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของมันอีกต่อไป อ่านจบแล้วนะคะ บางทีก่อนที่จะหยิบอะไรลงรถเข็นเพื่อจ่ายตังค์ เราอาจจะต้องพลิกฉลากอ่านก่อนทุกครั้งไป ใครสนใจเล่มนี้พิกัดอยู่ใต้คลิปนะคะ